นี่นะครับ อ่า ภารกิจแรกนะครับเมื่อกี้ผมลองไปดึงเขี่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเก็บงานให้นะครับก็คือ อ่าต้องต้องค่อยๆอ่านงานนะครับในเรื่องของการเคลียร์สวะเคลียร์ขยะอย่างเงี้ยนะครับ กับ พี ซี สองสองห้า แอล ซี รุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เสาเสาเสา บุงกี่ใหญ่นะครับ เคลียร์งานได้ไวจริงนะผู้ชม อันนี้วันนี้ทั้งวันนะครับจะตั้งโหมดก็คือ อี ศูนย์ นะครับ ใช้ใช้เป็นโหมด อี ศูนย์ ต่อเนื่องนะครับก็คือยาวจนจบวันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมด P นะครับ แล้วก็มาดูอัตราการกินน้ำมันนะครับว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยรถกินน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะครับ โหแต่มุง เสียดายงานทอยดินท่านผู้ชม แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆครับ เอาละครับแท็กเปื้อนดินเปื้อนโคลนเรียบร้อยแล้วครับ ครับถ้าถ้าถ้าเป็นพ่อผมก็จะทำงานละเอียดครับท่านผู้ชม นะครับ ก็น่าจะเคลียร์ขยะแล้วก็กองไว้ที่เดียวกันนะครับ น่าจะไปกองริมหัวชายที่เลยนะครับ อันนี้พ่อเขาค่อนข้างทำงานเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาต่อท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปย้ายรถสเล้งแป๊บนึง ข้อดีนะครับ ดีตรงที่ว่าเป็นรถใหญ่แล้วก็บุ้งกีใหญ่ครับ เคลียร์เคลียร์งานค่อนข้างไวครับแต่ว่า ผมเนี่ย แค่แค่ไปดึงออกมาเฉยๆนั้นท่านผู้ชมยังไม่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จะให้พ่อ นะครับเคลียร์ เก็บงานให้เรียบร้อยเลยครับ ขี้เลนทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมมาเมื่อคืน มา แล้วก็พัดเศษขยะ มาใส่นะครับ เนี่ยครับถ้าเคลียร์ลิงของจริงก็จะอารมณ์นี้ครับ อย่างผมเนี่ยแค่แค่ไปดึงออกมานะครับ พี ซี สองสองห้า แอล ซี รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ มาพร้อมสายฝนเลยครับท่านผู้ชมก็คือ ตัวนี้เนี่ย ได้ฉายาว่าพิกัดใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็คือช่วงล่างอัปเกรดเป็นแบบ แอล ซี นะครับ แล้วก็บุ้งกีใหญ่นะครับ เหมาะกับงานตักงาน ที่ใช้บุ้งกีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็รถจะไม่กระดกนะครับ ซึ่งอ่าเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ลองสักพักเนาะ นะครับ บอกว่ารถ ค่อนข้างดีเลยครับ เป็นอะไรที่ ชอบมากเลยครับท่านผู้ชม แต่อันนู้นนะผมไปกับรถไม่ได้แล้วนะ ก็คือเดี๋ยวผมต้องเดินเลาะสวนนะครับไป พอดีเอ่อ ทางปาล์มของป่าปาล์มเขา นะครับ รวบมาใส่ที่หมดเลยนะ แล้วท่านผู้ชมแล้วดูเขากวาด เมื่อก่อนนะตรงเนี้ยเป็นต้นหมากทั้งแนวเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ทางปาล์มนะครับ มันด้วยแรงดันน้ำอะเนาะ มันก็กวาด เอาขยะมาพัดต้น หมากอ่อนนะครับ ประมาณสองปีกว่าๆ ถ้าภาษาตราดก็คือหักเช็ดนะครับ ก็คือหักหมดเลยครับ หมากล้มครับ ล้มกระจายแล้วทีนี้ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆตามนะครับ อุ้ย อุ้ย ที่ ที่ผมเดินนี่ก็ ขี้เลนทั้งนั้นนะครับ ดินแดง เนี่ยดูบนแท็กอะท่านผู้ชม ขี้เลนแบบเป็นหน้าดิน มากับน้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้พ่อต้องรีบเคลียร์ให้จบ ก่อนที่น้ำจะมาอีกระลอกใหม่นะครับ คราวนี้ฝนปล่อยแล้วเมื่อคืนโอ้โหเมื่อคืน น้ำท่วมครับ ท่วมหนักจัดเลย แต่ว่า วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ มีรถใหญ่ อยู่นะครับ คือถ้ามันเป็นรถขนาดเล็กหรือ รถขนาดกลางกับพิกัดงานประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ น่าจะเกือบเกือบทั้งวันได้มั้งท่านผู้ชม ในการเคลียร์ออกนะครับ แต่พอเป็น รถใหญ่อะไรก็ไวครับ เดี๋ยว <coughs> เรื่องงานขุดนี่เดี๋ยวต้องไปดูตอนที่ เคลียร์ลิงพื้นที่ในในสวนนะครับ แล้วก็ขุด บ่อฝังกบ นะครับ ผมยังพูดนะครับว่าเสียดาย งานทอยดินมากๆครับ ถ้าถ้างานทอยดินนี่จะเห็น อ่าปริมาณงานแล้วก็พละกำลังเขาเต็มที่นะครับ แต่ว่า เหตุสุดวิสัยก็คือ พายุเข้านะครับ วันที่รถมาลงแล้วก็น้ำท่วมครับ ท่วมแบบท่วมหนักจัดเลยครับ หนักสุดในรอบยี่สิบปีครับท่านผู้ชม ที่บ้านผมนะ ก็คือถ้าจะจำความได้เนี่ยท่วมหนักขนาดนี้ก็คือช่วงผมอยู่ อนุบาลนะครับ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ทีนี้ก็อ่ะ น่าจะเดินตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าพ่อเคลียร์สะอาดมากเลย ผมแค่มาคุยๆเกาๆนะครับ แต่แต่พ่อนี่เคลียร์เคลียร์สะอาดมากเลยครับ นี่ครับ กำลังรถใหญ่ครับ พอรอบนี้ผมลงมาแล้วผมก็จะขึ้นรถไม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าเท้าเลอะเรียบร้อยครับ มีแต่ขี้เลน นี่ครับ อาศัยเทส เปิดไฟทำงานไปในตัวนะครับ อ๋อ เดินเข้ามาเคลียร์ข้างในนะครับ ก็อาจจะดึงเท่าที่ดึงได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เพราะว่ามัน เข้าไปกองในสวนขนาดนี้เลยครับ ต้นปาล์ม แล้วก็เสาเนี่ยครับ เสาไฟรั้วไฟฟ้าหักล้มครับ โค่นล้มเพราะแรงดันน้ำครับ แล้วก็ขยะที่มากับแรงน้ำ พอพอ นะครับ รวบไป บุ้งกี่เดียวก็ยาวเลยครับ หนึ่งจุดสามคิวนะครับ ไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวดัน กองปาล์มเข้าไปนู่นนะครับ ขยะ <coughs> กองเบอร์เออร์ครับท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้าเกิดมันเป็นรถขนาดเล็กนะครับ มันก็จะ นานหน่อยนะครับ โอ้ยยุงกัด เลือดแดงเลย สายฝนก็โปรยปลายมาเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ไม่หนักเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่โหดจัดจริงครับ นี่ครับ ด้วยกำลังของ พี ซี สองสองห้า แอล ซี นี่ครับ ดันขยะ ไปกับน้ำครับ ช่วงล่าง แอล ซี สไลเดอร์มาแล้วท่านผู้ชม อุ้ย ตกหลุม มีหลุมด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนกับดักเลย โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วถูกใจนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Excavator Thailand ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เดี๋ยวหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบงานกัน อี พี หน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูภารกิจต่อไปในคลิปต่อไปว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แม่สวยจริงๆ